สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดแชร์คลิปนะคะ ใน TikTok เนาะสำหรับใครที่อยากได้ยอดแชร์เยอะๆนะคะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดแชร์กันได้เลยนะคะ รับรองว่าแอคไม่บินและยอดขึ้นจริงแน่นอน จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลย เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนนะคะ มาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลย ชื่อผู้ใช้ อีเมล รหัสผ่านนะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย แต่ถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันเยอะแยะเลยนะคะ และวันนี้นะคะเราต้องการที่จะเพิ่มยอดแชร์นะคะ คลิปใน TikTok นะ ก็เลือกไปที่หมวดหมู่ตรงนี้ได้เลย เลื่อนหาเป็นเพิ่มยอดแชร์ของ TikTok กันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกบริการต่อกันได้เลย เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วเนาะก็ให้ทุกคนนะคะ กลับไป Copy Link นะคะ หน้า TikTok ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดได้เลยค่ะ นำลิงก์มาวาง ใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลยนะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ สิบห้า นาที ค่าใช้จ่ายแค่ ศูนย์จุดเจ็ด บาทเอง จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึง สาม ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code ช่องทางที่สองซองอั่งเปา Wallet และช่องทางสุดท้าย True Money Wallet นะคะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะ ต่อมาในส่วนของบริการมีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของ ไอ จี Facebook YouTube Twitter TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะรวบรวมทั้งเรทราคา คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็เวลาเฉลี่ยไว้ให้ด้วยนั่นเองเนาะ ต่อมาในส่วนของประวัติการสั่งซื้อสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเอง ก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะ มีทั้งรหัสพื้นที่ลิงก์ ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการ แล้วก็สถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของตัวช่วยเหลือเป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออเดอร์ที่ล่าช้า การชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆนะ สามารถที่จะเข้ามาแจ้งกันได้เลย จะมีแอดมินคอยตอบกลับภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง และช่องทางสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนนะคะ เพียงแค่ Copy ลิงก์ตรงนี้นะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลย แต่ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองเนาะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม ลองเข้ามาใช้งาน ลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ของเราอยู่ที่ สิบสอง แชร์ ขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะคะ อ่ะยอดของเราก็ยังไม่ขึ้นเนาะงั้นเดี๋ยวเรานั่งรออีกสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้ไม่ให้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขออนุญาตตัดไปตอนนั้นเลยดีกว่าเนาะ และนี้นะคะ หลังจากที่เรานั่งรอมาสักพักแล้วนะคะ ยอดของเราก็ขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง แชร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลยนะ และสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ